การเมืองไทยในช่วงนี้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งจากความเคลื่อนไหวต่างๆของหลายฝ่าย,ยแต่ที่พูดถึงมากที่สุดในขณะนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับว่าพานายเนวินชิดชอบอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์สองล่า นี่ยังไม่นับที่ก่อนหน้านี้นั้นในงานวันเกิดของนายเนวินได้มีการผูกข้อไม้ข้อมือนายอนุทินและอวยพรเสียงดังๆให้ได้เป็นนายกเรื่องเหล่านี้ส่งสัญญาณอะไรบ้างวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนนะครับอาจจะมาตื่นมีความสนใจข่าวการไปกินข้าวมือเย็นที่บ้านจานัจนสองล่า ความเป็นจริงก็เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องประหลาดใจอะไรเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าในการเมืองที่มันมีรอยต่อที่สำคัญกับสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนและมีความเข้มขน้นใครก็เห็นว่าอาวุธของรัฐบาลอุ้งอิงเนี่ยมีอย่างเดียวคือการยุสบสภาไอ้นี่ก็พังกันทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องมาตร,ราการการยุบสภาเนี่ยถ้าจะถูกนำมาใช้จะต้องได้รับการปฏิบัติการตอบโตอออบ้อย่างไรสองเนี่ยชั้นสิบสี่อย่างไรก็ต้องกลับไปเข้าคุกเพราะกระบวนการยุติธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ของคำว่ากระบินบ้านกระบินเมืองนั้นนมันถูกทำลายเสีย,ย่อยยับเพราะฉะนั้นในกระบวนการตั้งแต่กรรมการสิทธ นะครับไปยังปปชการสอบสวนไม่ว่าผมสมวเวกเสรีพิสทธิธ์และคณะอีกสองคนรวมกระทั่งการสอบสวนในทางลับกับเจ้าหน้าที่ทั้งราชทันและโรงพยาบาลตำรวจและบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมกระทั่งรายงานของแพทย์สภานะครับผมก็อยากได้ยินปฏิเสธหรือยอมรับนะครับว่าบัดนี้เนี่ยส่งให้กรรมการสืบกรรมการสืบส่งให้ปปช สำเร็จแล้วหรืออยังหรือว่าไปไปถึงแล้วแต่ว่ากระบวนการเนี้อย่างไรก็ตามจะต้องเนี่ยนะครับดำเนินคดีกับบรรดาเจ้าหน้าที่ไปยังศาลอาญาทุจริตและกรณีของคุณทักษิณเนี่ยศาลที่เป็นคนตัดสินพิพาษษาจําคุกเนี่ยนะครับจากสิบเหลือแปดเนี่ยครับเดิมสิบสอขาดอายุความสองเหลือจาก10บนับพร้อมหนึ่งเหลือแปดคือศาลฎีกาแานกคดียาผู้ดำรงตําแหน่งทางการเมือง นะครับเรื่องนี้พอปชก็ต้องนะครับส่งเรื่องไปเพื่อมาบังคับการควบคุมตัวขังตามหมายขังของศาลให้ครบตามกฎหมายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เดินทางมาเร็วมันจึงไม่แปลกใจหรอกครับเพราว่าทำไมเงียบมาเป็นแรมเดือนมาได้ยินอีกทีก็กินข้าวเย็นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เดินทางมาเร็วเรื่องกรณีคุณสมบัติของคุณองค์ยิง ที่ผมอธิบายความวันนั้นว่าง่ายที่สุดคือเรื่องกรณีคุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานอันเป็นเหตุให้คุณเศรษฐาต้องมีอันเป็นไปและเนี่ยนะครับการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจะต้องเป็นความเห็นชอบของกรรมการบริหารพรรคคุณุ้งยิงเป็นหัวหน้าพักเห็นภาพไหมเรื่องนี้ครับจากกกตจะส่งไปยังสารรับนูญอย่างรวดเร็วในอีกไม่นานถัดจากนี้ไป เรื่องนี้นะครับเรื่องกรณีสนามกอล์ฟอันภายไม่ว่าไปมุมไหนก็ตามไม่ว่าไปซื้อต่อนะครับหรือว่าไปซื้อจากามหมามกุฏจากที่ยายเนื่อมบริจาคเนี่ยถ้าซื้อลำดับที่สองตามที่ปรากฏก็เท่ากับรับของโจรเพราะนี่นะครับที่ธรณีสงไม่สามารถซื้อขายได้นะครับไม่ว่า นะครับมือหนึ่งก็ผิดกฎหมายมือสองไปซื้อก็รับของโจรและก็ถือต่อกันมายาวนานนะครับพิ่งไปโอนหุ้นก็ไม่สามารถเลยนะครับข้ามพ้นคำว่าซื้อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรมได้เรื่องนายกอบจปทุมธานีเจ้าของบ้านถูกดำเนินคดีทางอาญานะครับเรื่องการจัดเลี้ยงมหรสพหัวหน้าพักกรรมการบริหารพักไปเห็นไหม แต่ละเรื่องดูเสมือนว่าไม่มีอะไรแต่ผมก็บอกว่ามันเป็นวิถีเรื่องเดิมที่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ต่อให้ตั้งที่ปรึกษากันมานะครับไม่ว่าตั้งแต่อาจารย์พันศักดิ์อาจารย์พันศักดิ์ในตั้งเป็นที่ปรึกษานาชาติบ้านพิษก็ถูกยึดอำนาจเป็นที่ปรึกษาให้กับนายยกทักษิณก็โดนยึดอำนาจเป็นที่ปรึกษายิ่งลักษณ์ก็โดนยึดอำนาจรอดทั้คนไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่หมายความว่าจะเอากูรูอะไรมาทั้งหลาย แต่เจ้าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปเปลี่ยนวิบากกรรมเก่าเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้และที่สําคัญที่สุดนั้นในวันนี้การวิาพากษวิจารณ์เรื่องการอ่าน iPad นู่นนี่นั่นผมบอกอย่างนี้ว่าการเจรจาความกระต่างประเทศนะครับถ้าแบบนี้นะครับสนทนาภาตีแบบเนี้ทวิภาคีสต่อสองอย่างนี้นะครับก็คือหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเรื่องที่เป็นทางการ นะครับเป็นหลักของการเจราจาทั่วไปและเนี่ยนะครับในปกติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือระบบของประเทศในแต่ละประเทศที่เป็นแนวทางปฏิบัติตั้งแต่เจราจาอย่างเป็นทางการหรือวิพา,ากีอะไรก็ตาม<อ>เขาเนี่ยนะครับ<อ>ก็จะใช้ลำ่ำ<อ>นะครับ<อ>เพื่ออะไรในอดีตเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเจราจาแล้วพูดไม่เข้าหูกันเออล่ำแปลผิด<อ>เห็นไหม<อ>เขาก็มีทางออก ีนี้นะครับหลักก็คือการใช้ iPad หรือการใช้เอกาสารรุ่นใหม่ก็ใช้ iPad ค่ะคือการเนี่ยนะครับหยิบมาใช้เท่าที่จําเป็นคือไม่ไม่ว่าเนี่ยครับการอภิปรายในที่ประชุมสภาคือการอ่านเนี่ยเขาให้อ่านได้เท่าที่จําเป็นนะแต่ว่าเขาเขาติดนิสัยการอ่านก็คือหมายความว่าถ้าจะชดน ố ก็ดูเท่าที่จําเป็นหรือการแสดงพยานหลักฐานก็ใช้ที่จําเป็นนั่นคือการอภิปรายการเจราจาก็เหมือนกัน นะครับก็คือการทักษะที่มันมันไม่ได้ดูถึงขนาดก้มหน้นกนาก้กมตาเอาจริงอะ่ะนะครับเพราะว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดคือการอ่านเป็นเรื่องปกติแต่ทุ่งทํานองลีลาเนี่ยให้มันเหมือนที่มันเป็นธรรมชาติคือการอ่านมันก็ต้องไม่ใช่อ่านทุกบรรทัดนะครับเพราะว่าพออ่านทุกบรรทัดเลยไหมว่ามันบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วแบบไม่มองคู่สนทนาเลยจ้ะทีนี้ทีน,ทนี้ความเป็นจริงเนี่ย นะครับถ้าไ,ไม่สะดวกใจภาษาหรือความจำก,ก็ก็พูดเป็นหลักใช้ล่ามแปลก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมเองก็ยังมองเห็นว่าการเตรียมตัวที่จะมาเป็นผู้ปกครองของประเทศมันควรที่จะมีความเพียบพร้อมแต่ว่าเอาละนะครับเนื่องจากเว,เวลาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยู่ไม่นานผมยังไม่เนี่ยนะครับยังมองไม่เห็นว่าณขณะนี้ว่าเขาจะอยู่นานจนกระทั่งไปทําโครงการ ให้ทันเกิดความเสียหายหรือไม่คือการลงท้องถนนถ้าไม่มีก็ไม่ไม,ไม,ไมีเรื่องเหล่านั้นก็ไม่มีใครไปลงนะครับแต่ว่านะครับอย่างไรก็ตามนั้นความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ประชาชนความน่ากลัวอยู่ที่องคอ์กรอื่นใดตามรัฐธรรมนูญซึ่งพูดถึงองคอ์กรอื่นใดเนี่ยอยากจะเรียนถามคุณจรูพรคือฝากฝั่งของพลังประชารัฐโดยทางคุณภัยบูรณ์เนี่ย เขาก็ทีเซอร์มาแบบเลาใจมากๆเลยนะคะว่า10ตุลาคมนี้เนี่ยพักแกนนำรัฐบาลพักหนึ่งอาจจะล่มสลายและถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นที่คุณไพบุญเคยถแถลงเนี่ยเหมือนทำนองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตามหน้าข่าวแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เคยปรากฏมาก่อนอปัญหาก็คือว่ามันเจ็ดโมงเช้าด้วยท <laughs> ีนี้บอกไปยังไบูบุญนิติตะวันว่า เช้าเกินคนลุ้นเหมือนกันนะเขาตื่นเช้ามาเนี่ยมันต้องสมราคานะเว้ยมาแหกกีตาตื่นเนี่ยนอนก็นอนดึกต้องแหกกีตาตื่นมาฟังไพบูลณตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ให้คุ้มค่าตื่นเสหน่อยอเพราะว่าเนี่ยนะครับเรื่องราวมันมีหลากหลายเรื่องราวผมก็ยังไม่ได้แต่ครับไปสอบถามหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพียงแต่ว่าเรื่องราวมันมาก คือในทางการเมืองนี้เนี่ยถ้าเราดูนิ่งสงบนะครับหลายคนทั่วไปจะมองว่ามันไม่มีอะไรแต่ว่าในทางการเมืองความนิ่งคือความน่ากลัวคือความไม่แน่นอนอเหมือนการที่หายไปจากจอของคุณทักษิณน,นั่นก็คือความไม่แน่นอนเพราะว่าความเป็นจริงเรื่องที่เขาควรจะเงียบคือทันทีที่ออกจากโรยงบาลถ้าเขาเงียบเป็นเดือนได้หลังจากออกจากรงพยาบาล ก็จะคลายความสงสัยของผู้คนเห็นไหมวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากตีกอบก็แล้วกินวายก็แล้วร้องเพลงก่แล้วแสดงวิสัยทัศน์ก็แล้วปราศีก่อแล้วแล้วก็มาเงียบทั้งที่เขาเงียบก่อนนะครับว่าอยู่ระหว่างการรักษาตัวนะครับไม่ฉับพลันทันด่วนนะั้นเห็นไหมการเงียบที่ผิดเวลาม,มันคนละในยยะคนละความหมายหลายคนก็บอกว่าเงียบเพราะว่า ต้องการให้ลูกมีบทบาทเขาถ้าคิดได้เนี่ยต้องไม่พูดวิสัยทัศน์ต้องไม่ออกไปกระทําก่อนในนี้วิสัยทัศน์นั้นต้องให้ลูกมันเป็นคนพูดไม่ใช่ตัวเองพูดแล้วรัฐบาลไปลอกเป็นนโยบายนะครับพูด14เรื่องลอกมาแค่สิบสัสิบเอ็ดละอันนี้ผมยกตัวอย่างเพื่อจะบอกว่าไอ้นี่คือพิรุษทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพที่ปรากฏกับข้อเท็จจริงมักจะเป็นคนละเรื่องกัน คือวันนี้ไม่ได้เห็นอะไรของความว่าจะมั่นคงใดๆทั้งสิ้นกับภายใต้รัฐบาลกันแบบนี้เพียงแต่ว่ามันใกล้เวลาที่จะต้องส่งคืนเพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่ส่งคืนเรื่องราวมันจะมากกว่ากับการพ้นจากตําแหน่งที่นี้ก็จะถูกจัดเต็ม,มแต่ยุบสภาก็ถูกจัดเต็มก็หลุดเข้าม,มาในดงนี้ลาบที่มีควรได้ก็ไปเอาเสียแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบริบทเหล่านี้ผมก็มองว่าอย่างไรก็ตามนะครับภาพที่เคลื่อนทางการเมืองนะขณะนี้คือภาพความไม่แน่นอนในสถานการณ์ทั้งสิ้นนะครับคุณจตุพรคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะกับการที่คุณเนวินเข้าบ้านจาันเนี่ยอาจจะไปคุยกันในกรณีที่คุณอิงอาจจะต้องตกเก้าอี้แล้วคุณอนุทินมามเป็นร,ออร,นรแตต่่่่เเพีียยงงแววาาผมมมอขณะนน้ักําลังงจจะถึุดค๊ เรื่องชั้นสิบสี่ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวคุณทักษิณเองเรื่องกรณีคุณสมบัติต้องห้ามของคุณอุ้งิงิงก็กำลังจะจ่อถึงอย่างไรก็ต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีกระดานข้างหน้านะครับผมก็มองมองไอ้ที่เห็นปรากฏตัวเดินเดินกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แต่ว่าไอ้ที่ใช่เนี่ยก็เป็นชื่อที่ผมเคยพูดมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ต้องการดูให้เสด็จน้ำกันเสียก่อนเพราะนี่นะครับในทางการเมืองณขณะนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เรามองเห็นเพียงแค่ชั้นเดียวก็ไอเรื่องที่ไม่ควรจะโกหกยังโกหกเลยนะครับแต่ว่าเรื่องที่จะเป็นจริงถัดจากนี้ไปนั้นคือเรื่องที่จะต้องเจอนะครับคือการเป็นรัฐบาลในลักษณะแบบนี้การเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยบ้านเมืองนี่เนี่นะครับมีสิ่งศักดิย์ ที่จะต้องชดใช้กันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าไม่ชดใช้ก็หลบหนีไปแต่ว่าถ้าชดใช้ก็ต้องมาที่ไหนก็ต้องกลับที่นั่นนะครับนี่คือคือบริบททางการเมืองที่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนแต่มันสัญญาณก็คือว่ามันใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข่าวในส่วนของคุณไพบูนจะเป็นยังไงผมไม่ทราบ นะครับผมก็จะตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้านะครับถ้าผิดหวังเนี่ยครับตอนสองตุ้งก็จะด่าให้เช็ดเออข่าวที่คุณจตุพรได้ยินมาเนี่ยใช่พฤศจิกายนนี้ไหมคะคือกรณีของคุณทักษิณนะครับมันต้องสิ้นกระแสความความจริงของคุณทุกิงก็ถัดจากนั้นนั่นแหละแต่ผมเนี่ยเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ที่สุดจีน โดยข้อมูลผมเนี่ยเร็วกว่านั่นเยอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั่น,นสถานการณ์การเมืองที่มันมีโรคเลื่อนเราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดทางการเมืองแต่ทั้งหมดผมก็ยืนยันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอกผมแต่ว่าไปสดับสับฟังเงี่ยหูฟังว่าขนาดนี้ทางการเมืองเขาจัดการกันอย่างไรนะครับในทุ่งอํานาจและผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ที่ปรึกษาก็รีบทาหน้าที่เสียเถอะนะครับเพราะว่า เวลามันมันไม่นานนะักความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มเลยกับการเข้ามาในจังหวะน,นี้เพราะการเมืองสัตว์จากนี้เนี่ยก็จะพลิกอีกนะครับมแม้ว่าจะเป็นสมประโยชน์ในเชิงอำนาจกันอยู่แต่อย่างไรก็ตามนั้นผมก็ยังมองว่านะครับจะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นวิบากกรรมอย่างไรก็ต้องว่ากันอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นถ้าอายุจะสั้นเนี่ยควรที่จะทิ้งอะไรไว้ให้เผื่อเอาไปหาเสียงในครั้งต่อไปได้ไหมคะเช่นการนิรโทษกรรมเป็นต้นผมกลัวนี่นะครับคือถ้าไปคิดเรื่องบ้านเมืองความจริงต้องเร่งทำนะนะครับในทุกๆเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์เรื่องที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลยคือเรื่องการเนรโทษกรรมแต่ว่านี่นะครับอย่างที่บอกว่าคนที่ทําเรื่องแบบนี้ได้ ต้องมีใจใิตใจที่กว้างขวางโดยส่วนใหญ่รัฐบาลเนะี่ยสิ่งที่จะทิ้งไว้ได้ก็คือทวนเท่านั้นทิ้งทวนนะครับไม่ได้ทิ้งความดีหมายถึงว่าไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ดีๆไว้กับชาติบ้านเมืองแต่ว่าสิ่งที่เราแลเห็นนนะครับว่าไม่มีวิ่แววว่าคุณจะ,ะได้ทิ้งอะไรไว้เป็นมรดกที่เรามองเห็นนโยบายเรื่องบอลนีนะ่นี่คือความชิบหาย นะครับแผ่นดิน99ปีนี่ก็ความชิปหายแลนด์ปิดซุขที่3 0 0แสนไร่ก็ความชิปหายเรื่องดิจิตอลบอลเลตเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นเงินสดก็ยังพูดเป็นวอลเลตอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นดิจิตอลจริงก็คือความชิปหายอีกนั่นแหละทุกเรื่องราวมันคือความหายนะทั้งสิน้นเพียงแต่ว่านี่นะครับถ้าเขาสำนึกดีจริงๆความเป็นจริงแล้วโอกาสมนุษย์เราเนี่ยนะครับที่จะมีมีหน้าที่ในการทำโอกาสทำความดีเนี่ย ให้กับชาติแผ่นดินเนี่ยมันก็มีไม่มากแต่ว่าเมื่อมีโอกาสแล้วไม่ได้ใช้โอกาสเนี่ยนะครับคือความเป็นจริงเนี่ยถ้านักการเมืองคิดได้ว่านะครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีคิดได้ว่าทุกวันมันคือวันสุดท้ายนะการตัดสินใจต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วอย่างไม่อีนงังขงังคอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ยังไม่ได้เห็นถึ่งความกระตือรือร้น เรื่องนี้โทษศักกรรมก็ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรใดๆกันทั้งสิ้นเพราะนี่ครับกำลังมาเถียงเรื่องการเรื่องสคริปต์เรื่องพูดใช้ iPad เรื่องท่วงทํานองนะครับเรื่องออผู้ทรงอิทธิพล,ลแห่งอนาคตเรื่องโพลำดับหนึ่งเรื่องหายนะกันทั้งนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่าคุณก็มีประวัติของการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแหละแ,แต่ว่าการยื้ กับสถานการณ์ข้างหน้าไม่ได้ง่ายผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่าอย่างไรอายุของคุณอุ้งอิงในการเป็นนายกรัฐมนตรีเน้อยกว่าคุณเสถ่า oh. ครึ่งครึ่งอย่างแน่นอนนะครับเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับไม่มากว่ามากหรือน้อยก็าตามมันไปไม่ได้นะครับในทางการเมืองใครคิดว่าจะไปอะไรได้นะครับบางเรื่องก็ดูเหมือนว่าจะดีมันไม่ได้อยู่ที่บรรดาจัดชุดไอโอมาปั่นอยู่ในตามโซเชียลเดีย โลกแห่งความเป็นจริงทุกคนก็รู้ว่ามันคืออะไรและที่สําคัญที่สุดนั้นเนี่ยเงินหมื่นเนี่ยนะครับที่ให้กับกลุงกรอบรอบ้างมไม่กี่วันมันก็หมดแนละ้วกลับสู่สถานะเดิมตลาดก,ก็คึกคักกันสักพักเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีทฤษฎีว่าจะไม่แจกปลาจะแจกเบ็ดให้คนหาปลาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเป็นวิธีการปัญญาอ่อนคนมีปัญญาเขาไม่ทำกันแต่ว่านี่้ายท้ายที่สุดนั้น นะครับอีกไม่กี่วันเงินหมื่นในพริบตาเดียวนะแต่ดูเหมือนจะตราตรึงจิตใจของผู้ได้รับอยู่เหมือนกันนะก็หน้าขณะนี้เงินยังไม่หมดเพราะว่าถ้าแจกเงินมันมีคุณนูประการอย่างจริงเนี่ยพเอกประยุทธ์แจกมากกว่านี้หลายครั้งในช่วงโควิดนะแต่เงินไม่ก้อนไงคะอันนี้แบบเงินหมื่นมันเป็นอะไรที่ยากมากก็ทีละตอน<า>ทีละตอนทีละตอนอนะครับหลากหลายเรื่องราวเพราะฉะนั้นมันประชาชนเขาย่อมที่จะรู้ว่ามันก็เงินของเขาอะ นะครับไม่ใช่เงินของอของผู้ที่แจกมันเป็นเงินของประเทศที่มาจากการกู้แล้วก็ต้องไปใช้นี่แต่ว่าเนี่ยนะครับมันก็ไม่ตรงปกงนั่นแหละหาเสียงเป็นดิจิตอลบอลเล็ตแจ้งกับสภาเป็นดิจิตอลบอลเล็ตแต่ว่าสุดท้ายก็มาเป็นเงินสดน,นะครับเพื่อต้องการที่จะผ่อนคลายบรรยากาศเพราะถ้าไปนีจะต้องอาจจะพังเร็ววันนี้ก็ได้นะครับเราเป็นคนเรียกร้องเรื่องเงินสดมาตั้งแต่ต้นพูดเงินสดเงินสดเงินสดจนกระทั่งว่ามันเป็นเงินสด แต่ว่าไอ้พวกนี้กลัวเสียหน้าก็ยังเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแต่ว่าเป็นดิจิตอลวอลเล็ตวันไหนเนี่ยนะครับก็มีเรื่องเพราะอย่างไรก็ตามเมื่อเปลาาบางเนี่ยคุณให้เป็นเงินสดคนอื่นคุณให้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตได้ไงมันก็เป็นคนเหมือนกันนะนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทุกเรื่องราวนั้นนะครับมันไม่ง่ายตัดจากนี้ไปก็โดยสรุปความก็คือหมายความว่าในแต่ละเรื่องราวนี่ยนะครับที่ผมวันนี้ก็ ก็คิดอยู่นานจะพูดเรื่องนะครับเรื่องการเงินปี2 5 5 3้เนี่ยเพราะว่าถูกใส่ใครมาสองอาทิตย์เต็มเต็มสามอาทิตย์จนกระทั่งสนุกกันทั้งติ่งทั้งผักนะครับถ้าท่านแน่จริงว่าถ้าไม่ใช่เป็นอย่างที่ผมว่าก็เรียงหน้ามาเลยนะครับแต่ว่าไอ้กะเลวกระลัดไอ้กระจอกงอกง่อยเนี่ยนะครับหมีอยู่แต่ท่าหนึ่งจับ นะครับเอาคนกล้าหน่อยก็ข้ามโคงมาง่ายนิดเดียวมันจะยากอะไร <c oughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางนักธุฒิเขาชี้แจงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับจีบ้าตังก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับคนที่อยู่ใจกลางของการชุมนุมบรรดาแกนนําทั้งหลายเนี่ยนะครับคือคือถ้าซื่อสัตย์กับวีรชนเนี่ยเนื้อความมันก็ตรงตามที่ผมว่า <c oughs> มันก็ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น เพียงแต่ว่าเล่นงานผมมาหลายวันเรื่องเท็จอุป,ปโลกนครับชั่วชาติจริงๆนะครับผมไม่เคยเจอว่าเวนตลัยพวกนี้มันสามารถกู่ข่าวและก็หอนรับกันเป็นทางได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็ท้ายที่สุดเมื่อเขามาเป็นที่ปรึกษานายกแล้วก็ชี้แจงแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น4ีล้านอะไรตรงไหนตามที่นายหนุ่มโกราชก็นัฐวุฒิสสยเกลือคุณก็ชี้แจงแล้วกันเพราะไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเจ็ดวันในจำป่าผมไปนะครับใครที่โพสต์ที่อะไรที่ใส่ใผมคอมเมนต์เนี่ยด่าเรื่องเงินสี่สองล้านเนี่ยผมฟ้องทุกกรณีนะครับเดี๋ยวจัดทีมทนายมาทีมฟ้องแสนเนี่ยนะครับคนละแสนแสนเนี่ยนะครับก็ให้ทนายไปครึ่งให้พิษไปครึ่งก็คิดทรมมหากินกันบ้างแม่งานนี้เชื่อเลยนะคะว่าสื่อมวลชนที่ติดตามรายการของเราอยู่เนี่ย พรุ่งนี้น่าจะจัดให้อย่างแน่นอนสําหรับสิ่งที่ทางคุณจตุพรได้ฝากไปถามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็นี่ไงก็บรรดาติงกองเชียร์รัฐบาลเชียร์พรรคเพื่อไทยทั้งหลายนะครับผมถุยผมมาหลายวันแล้วเนี่ยของจริงก็มีอยู่เท่าเนี้ยนะครับผมเป็นประธานนปชปียาสามผมยังไม่ได้เป็น้ลผมเป็นแกนนำนะครับตอนผมเป็นประธานนัทวุฒิก็เป็นเลยค่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงก็มีเท่านี้นะครับทำไมจริงก็สวนมา นะครับแต่ว่าไอ้ที่หนีไปลาาเนี่ยอย่ามาที่ว่าเสนอหน้าเก่งจริงก็ข้ามโขงมาเท่านั้นเองอย่าอย่าเก่งถ้าไม่ไม่รู้ตัวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็รอดูท่านที่ปรึกษานายกของนายกท่านที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะคะว่าจะตอบคําถามนี้จากคุณจตุพรหรือไม่หรือว่าจะเงียบไปนะคะแต่ที่แน่ๆใครที่คอมเมนต์นะคะ คุณจตุพรให้โอกาสเจวันนะคะวันอังคารหน้าถ้ายังมีอะไรลักษณะแบบนี้อยู่ก็ฟ้องเรียบใช่ไหมคะคุณจตุพรคะ,ะเจอกันสัปดาห์หน้าอังคารหนร้าไม่มีปัญหาผมถนัดอยู่แล้วติขึ้นรงขึ้นศาลแต่ว่าเราเนี่ยมันอยู่เดินคือความจริงเรื่องคดีความเนี่ยใครจะสู้ทางที่นกเขาก็ได้น,นะครับเขาฟ้องชนะโกฟพอ,พอ,อนะครับเรื่องโฮฟเวลนะครับเรื่องท่อท่าแท่นปตทเนะี่ยเขาก็ฟ้องชนะ หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกแก๊งกะเลวกะลาดเนี่ย <Okay. S 1> เดี๋ยวจัดการ <laughs>